สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ติดตามเก็บตกจากเนชั่นนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 23 มีนาคม 2566 นะครับ วันนี้อยู่กับผมณัฐ สัตคุณครับ คุณยอดธีวัฒน์แล้วก็อาจารย์ล่ามภาษามือนะครับ อาจารย์ทวีปเชื้อทองครับ
ในประเด็นทางการเมืองนับถึงตอนนี้ไม่ถึง2เดือนแล้วที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งนะครับภาพนักการเมืองที่ต้องไปกินข้าวกับใครไปจับมือกับใครก็แน่นอนน่าจะเป็นสัญญาณในทางการเมืองแม้หน้าฉากที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนจะบอกว่าไม่มีอะไรแต่ก็ทำให้คอการเมืองอดคิดไม่ได้ซึ่งในวันนี้เก็บตกจากเนชั่นก็จะมาวิเคราะห์กันด้วยว่าในทางการเมืองมีขั้วไหนที่เขาจะจับเพิ่มเติมกันอีกบ้าง
ครับ ใช่ อันนี้น่าสนใจนะครับ ส่วนเรื่องทางสังคมครับ คดีที่เมื่อวานนี้ก็ลุ้นระทึกกันแล้วก็จับตากันนะครับ คดีที่ชายคลั่งคนหนึ่งครับก่อเหตุกราดยิงไป 3 ศพ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีก2เนี่ยนะครับ แล้วก็สุดท้ายหนีเข้าไปหลบภายในบ้านในพื้นที่ของเพชรบุรีเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดปฏิบัติการสุดท้ายก็คือวิสามัญตัวของผู้ก่อเหตุนะครับ กว่าจะปิดฉากกันได้เนี่ยผ่านไปถึง 15 ชั่วโมงด้วยกัน ส่วนสาเหตุที่เจ้าหน้าที่เลือกที่จะบุกเข้าไปเนี่ยนะครับ ให้เหตุผลว่าเป็นเพราะพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมก็แล้ว พยายามที่จะใช้มาตรการเบาไปหาหนักก็แล้ว แต่คนร้ายก็ไม่ยอมมอบตัวนะครับ
ครับ
ก็เลยต้องเปิดปฏิบัติการบุกเข้าไปเพื่อที่จะระงับเหตุ แล้วตอนที่บุกเข้าไปเนี่ย ยิงต่อสู้ด้วยนะ
ใช่
ถึงขั้นที่ว่าโล่กันบังของเจ้าหน้าที่ถูกยิงสวนมาถึง 6 นัดนะครับ
ครับ
เนี่ยครับนี่คือ
ก็ปฏิบัติการเนี่ยเสร็จตอนตี 4
ใช่เนี่ยนะครับ
เรียกว่าเป็นปฏิบัติการฟ้าสางที่เพิ่งจะทำให้คนในบริเวณนั้นเนี่ยเพิ่งจะรับรู้ถึงความปลอดภัยก็ตอนตี 4ไปแล้วอะ
แล้วก็วันนี้จับตากันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ เหตุการณ์ก็คืออดีตพนักงานอุทยานแห่งชาติทับลาน แล้วก็อดีตทหารพรานเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะครับ สาเหตุก็คือตามรายงานบอกว่าตัวเขาเองจะต้องไปขึ้นศาลจากเหตุทะเลาะกับทางเพื่อนบ้านในวันเกิดเหตุนี่แหละนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ไปแล้วก็ตอนช่วงบ่ายเนี่ยมาก่อเหตุ ทางตำรวจพยายามจะปิดล้อม แล้วก็เจรจาให้คนร้ายมอบตัวนะครับ แต่ว่าไม่สำเร็จสถานการณ์เมื่อวานนี้ตึงเครียดมากเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องปิดกันพื้นที่อพยพคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกมา จนกระทั่งเกือบตี 2ครับเจ้าหน้าที่ตัดสินใจใช้ปฏิบัติการจู่โจม ก็เป็นไปตามยุทธวิธีนะครับ มีเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่องหลายนัดหลายช่วงเวลา พอมาตี 4ได้รับการยืนยันครับว่าผู้ก่อเหตุถูกวิสามัญเสียชีวิตแล้วบริเวณห้องพระชั้น 2 ของตัวบ้านนะครับ ทางพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจำรัสธำรงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ยืนยันเรื่องนี้นะครับ ว่าคนร้ายเนี่ยยิงต่อสู้ แล้วยังบอกด้วยว่าทางเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามขั้นตอนจากเบาไปหาหนัก มีการเจรจาแล้วแต่ว่าผู้ก่อเหตุไม่ยอม ส่วนสาเหตุที่ใช้ระยะเวลาช้าเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือต้องเคลียร์ประชาชนแล้วก็เด็กๆในละแวกนั้นออกมาให้อยู่ในที่ปลอดภัย แล้วก็ยังบอกด้วยว่าตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยมีความรอบรู้แม่นยำในเรื่องของการใช้อาวุธปืนนะครับคือวางแผนมาถึงขั้นที่ว่าราดน้ำมันในพื้นที่เพื่อที่จะสกัดการบุกเข้ามาด้วยแล้วก็ใช้เฟอร์นิเจอร์ในการกำบัง เดี๋ยวจับตากันนะครับอย่างที่บอกวันนี้ทางพิสูจน์หลักฐานนะครับจะ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และที่สำคัญแม้จะยืนยันว่าวิสามัญฆาตกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทีมข่าวของเราก็ยังคงเกาะติดตั้งแต่เมื่อเช้ามืดจนถึงปัจจุบันเพราะว่าถึงแม้เหตุการณ์จบลงไปแล้วประชาชนในพื้นที่ของหมู่บ้านกรุงเพชรวิลล่าเนี่ยมีหลายร้อยหลังคาเรือนที่ต้องเข้าไปเยียวยาแล้วก็พูดคุยด้วยว่าในหลังจากนี้จะจัดการกับอารมณ์ของคนในพื้นที่อย่างไรนะครับผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดอยู่ที่ด้านคุณอิทธิพัฒน์ปิ่นระโรจน์จะรายงานมาจากหมู่บ้าน กรุงเพชรวิลล่าจากจังหวัดเพชรบุรีครับ
บริเวณพื้นที่เกิดเหตุยังคงกั้นให้เป็นพื้นที่ห้ามเข้าไปนะครับเนื่องจากหลักฐานกระสุนปืนยังคงตกอยู่ซึ่งรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาเก็บหลักฐานนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ชาวบ้านเริ่มสบายใจแล้วครับหลังจากที่สยบชายคลุ้มคลั่งในช่วงเวลา 4 นาฬิกาหลังจากที่ถูกวิสามัญนะครับด้านหลังของผมณขณะนี้ครับเจ้าหน้าที่ยังคงกั้นบ้านที่เกิดเหตุเอาไว้ถ้ามองขึ้นไปนะครับก็จะเห็นว่าจุดบริเวณนั้นครับก็คือชั้น 2 ที่นายปิงผู้ก่อเหตุคลุ้มคลั่งถูกวิสามัญหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นใช้ความพยายามในการเจรจาและก็เกลี้ยกล่อมนะครับรวมถึงการใช้กระสุนปืนยิงเข้าไปกดดันเป็นระยะระยะนะครับเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เมื่อวานที่เกิดขึ้นนะครับผู้เสียชีวิต3รายนะครับซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นร่างถูกนำไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับอยู่ที่นิติเวชแล้วผู้ที่เสียชีวิตรายแรกนะครับนั่นก็คือผู้ที่เป็นคู่กรณีครับบ้านนี้ครับเป็นบ้านของคู่กรณีนะครับเป็นบ้านของนายเบลครับที่เช่าบ้านอยู่กับนายโอ๊ตพสิทธิ์คู่กรณีของผู้ก่อเหตุนั่นก็คือบ้านหลังนี้นะครับที่อยู่บ้านเนี่ยเยื้องกันครับซึ่งเขาอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ดีนะครับทำให้ตำรวจนั้นเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ยากครับช่วงเกิดเหตุนั้นนะครับนายปิงและขออภัยครับนายปิงและนายเบลครับจะไปขึ้นศาลครับก็ออกมาจากบ้านหลังนี้ครับหลังจากนั้นครับก็ขี่จักรยานยนต์นะครับไปตรงจุดบริเวณนี้ออกมาจากบ้านได้ไม่ถึง50เมตรครับก็ถูกนายปิงยิงแล้วก็ล้มลงเสียชีวิตครับจุด2จุดนี้เป็นจุดที่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนั้นเสียชีวิตครับ1ศพเป็นคู่กรณีนั่นก็คือนายโอ๊ตและอีก1ศพนะครับก็คือนายเบลที่เป็นเจ้าของบ้านผู้เช่าบ้านนะครับส่วนอีก1ศพครับพาคุณผู้ชมไปดูครับเขาขับไรเดอร์นะครับคนส่งพัสดุที่ก่อนหน้านี้เนี่ยยืนยันว่าเป็นไรเดอร์แต่เมื่อวานนี้ได้รับคำยืนยันจากทางประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วว่าเป็นคนส่งพัสดุนะครับเขาเสียชีวิตยังจุดบริเวณนี้เพราะว่า ขี่จักรยานยนต์เข้ามานะครับขี่จักรยานยนต์เข้ามาแล้วก็มาเสียชีวิตตรงบริเวณรอยที่คุณผู้ชมได้เห็นด้านหน้ารถครับเพราะว่าถูกนายปิงนั้นยิงเข้ามาจากบนบ้านครับตอนนี้ด้านในครับบ้านที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อคืนนี้กระสุนปืนยังคงเฉี่ยวถลับไปตามบ้านต่างๆเพราะว่าก็มีการต่อสู้ออกมาด้วยเหมือนกันก่อนที่จะถูกวิสามัญเสียชีวิตนะครับเราได้คุยกับชาวบ้านที่นี่ก็เล่านะครับว่าในช่วงนั้นเนี่ยนายปิงยังคงใช้กระสุนปืนที่ยิงออกมาครับก่อนหน้านี้ตำรวจเขาคาดการณ์ว่าในปิงมีปืนอยู่2กระบอกแต่พอช่วงเวลา 3-4 นาฬิกามีกระสุนลูกปืนยาวยิงสวนออกมาก็เลยทำให้คาดว่าในปิงมีอาวุธปืนถึง3กระบอกด้วยกันที่ยิงออกมาครับก่อนหน้านี้เราคุยกับชาวบ้านไปฟังเสียงของชาวบ้านที่เราคุยด้วยเมื่อสักครู่นี้ครับ
ยิงออกมาตำรวจเขา
อืม
เอาลูกสอบอะ
ครับ
กดดันเขาอยู่
ครับ
เขาก็เลยยิงออกมา
ครับและ
ยิงกันนี่ยิงยาวเลย
ช่วงที่คาดว่าเขาถูกวิสามัญแล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ช่วงประมาณตีสี่
ตีสี่ตอนนั้นคุณลุงทำอะไรอยู่ครับ
เขาวางแผนคือว่าเขานั่นเลย
อืม
เขาพร้อมเลยพร้อมเพรียงไปหมดเลย
อืม สิ้นเสียงกระสุนแล้วถูกวิสามัญคือชาวบ้านก็คือโล่งใจ
ครับ คือว่าเขาทำใจแล้วคือว่าสบายใจแล้วครับ
ครับ เพราะว่าคือก่อนหน้านี้ถ้ายังวิสามัญไม่ได้ก็คือกังวลกันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับถ้าดูจุดบริเวณนี้ด้านหน้าบ้านแต่ว่าด้านข้างนายปิงก็สามารถที่จะยิงปืนออกมาได้ทำให้เมื่อวานนี้ตำรวจก็ล้อมบริเวณนี้ครับแล้วก็ใช้ไม่ว่าจะเป็นจุดบ้านของผู้ที่เสียชีวิตนะครับที่จะเข้ามารับศพบ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันจุด3จุด3หลังเนี่ยนะครับชาวบ้านเพิ่งจะเข้าบ้านได้เมื่อช่วงของเช้าวันนี้ครับแล้วก็เข้าไปสำรวจก็มีรอยกระสุนนะครับที่เข้าไปเฉี่ยวไปฉลับทะลุกระจกบ้างทำให้ได้รับความเสียหายนะครับขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องเร่งเวลานี้นั่นก็คือการฟื้นฟูเยียวยาและการดูแลจิตใจนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ชาวบ้านหวาดผวาแล้วก็ขวัญเสียนะครับทำให้ทีมเยียวยาจิตใจของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลต้นมะม่วงและฝ่ายปกครองครับก็ลงพื้นที่มาสอบถาม ข้อมูลของผู้ที่อยู่อาศัยบ้านในแต่ละหลังบริเวณใกล้เคียงที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุจุดนี้นะครับประเมินสภาพจิตใจเป็นรายบุคคลครับว่าบุคคลใดต้องการที่จะได้รับการเยียวยาดูแลอย่างใกล้ชิดหรือไม่โดยเฉพาะกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษครับเพราะมีโอกาสที่จะเผชิญกับสภาวะโรคความเครียดภายหลังกับเผชิญเหตุการณ์ครับเหตุการณ์นี้ทำให้สะเทือนขวัญนะครับเบื้องต้นมีการประเมินนะครับว่าจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ2สัปดาห์ครับหากพบว่ามีรายใดยังอยู่ในอาการตกใจหรือว่าเข้าข่ายในลักษณะดังกล่าวก็จะต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตามลำดับครับฟังเสียงของผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลต้นมะม่วงครับ
เราจะมี คณะทำงานคืออาสาสมัครสาธารณสุขนะคะคอยดูแลอยู่ในซอยนี้อยู่นะคะแล้วก็ต้องคอยมาประเมินความเครียดอยู่บ่อยๆแล้วว่าเขาจัดการได้ไหมถ้าจัดการไม่ได้เราต้องส่งต่อให้ทีมทางด้านจิตแพทย์ของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าดูแลให้อย่างเงี้ยค่ะเราเป็นทีมที่จะต้องเข้ามาเพื่อจะสำรวจปัญหาเบื้องต้นก่อนนะคะก็ในส่วนอื่นๆคิดว่าน่าจะกระทบทางด้านจิตใจซะมากกว่าในส่วนในเรื่องของสาธารณูปโภคหรืออะไรก็คงไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะทางด้านจิตใจน่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วค่ะตอนนี้
PTSD เนี่ยต้องเฝ้าระวัง
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้จะมีทีม MCAT ที่ดูแลตรงนี้อยู่ทีม MCAT จะเป็นดูแลทางด้านสุขภาพจิตหลังจากเกิดวิกฤตต่างๆนะคะทีม MCAT เมื่อคืนก็มาเฝ้าระวังอยู่นะคะค่ะอยู่ตลอดแต่ว่าไม่สามารถเข้าในพื้นที่ได้ค่ะของสำนักงานสาธารณ
ทั้งสองท่านครับในช่วงหลังเที่ยงวันนี้ทีมพิสูจน์หลักฐานครับก็จะลงพื้นที่เก็บหลักฐานจุดต่างๆโดยเฉพาะกระสุนปืนที่อยู่ในบ้านนะครับแล้วก็บริเวณบ้านของเพื่อนบ้านที่ตำรวจยืนอยู่ตรงจุดบริเวณนั้นครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมามีการยิงต่อสู้กันขณะเดียวกันครับในเรื่องของร่างผู้เสียชีวิตนะครับยังไม่มีญาติเข้ามาบริเวณนี้หลังจากที่เกิดเหตุนำร่างออกไปตั้งแต่เมื่อคืนเพราะว่าตอนนี้นั้นร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าอยู่ที่นิติเวชนะครับโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีครับทันทีที่มีความคืบหน้าและในช่วงเย็นวันนี้นะครับจะต้องมีการสรุปเรื่องของการหาสาเหตุต่างๆที่ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยออกมาในเบื้องต้นแล้วว่าเกิดจากความคุ้มข้างปัญหาความเครียดปัญหาส่วนตัวปัญหาการทะเลาะวิวาทต่างๆทันทีที่มีความคืบหน้าทีมข่าวเนชั่นทีวีจะรายงานกลับเข้าไปอีกครั้งกลับไปที่ทั้งสองท่านครับ
ขอบพระคุณนะครับคุณอิทธิพัฒน์นะครับอย่างที่ทิ้งท้ายไว้เมื่อสักครู่ว่ายังมีประเด็นที่ต้องหาคำตอบเรื่องของการถือครองอาวุธปืนเพราะทราบมาว่าได้มาอย่างถูกต้องมีทะเบียนถูกต้องเรื่องของการใช้สารเสพติดแล้วก็อารมณ์ของคนก่อเหตุด้วยเรื่องเหล่านี้ถ้าแก้ไขไม่ได้มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะซ้ำรอยกันแบบนี้ขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นต้องหาทางแก้ไขที่รากปัญหาด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องที่เกี่ยวโยงกับว่าอำนาจหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยมีอาวุธปืนครอบครองแบบนี้แล้วมาก่อเหตุแบบนี้เนี่ยเราจะล้อมคอกกันยังไงนะครับ